กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกท่าน บ่ว่าอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ พบพ้อกับช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่แก้มบุ๋มเพิ่นสั่งเห็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นซื้อเห็ดต่อจากเขาเจ้า สิเอาไปขายต่อเนาะ แต่ว่าสั่งเอามาแต่แบบบ่อนเขาเจ้าอันปลูกเห็ดเลย สิไปขายต่อ อันซื้อเขาเจ้ามาโลหนึ่งเท่าไหร่ก็
สบายดีพี่น้อง โล 15
โล 15 กะเท่าไหร่
ไปขายก็โล
20 30 30 บาทบ่
แม่น
30 บาทพี่น้องเอ้ย โลหนึ่ง 30 บาท ไปขายโลหนึ่ง 40 บ่ โลหนึ่ง 40 บาท 50 บาทเนาะ เผื่อเขาเจ้าต่อพี่น้องเอ้ย ได้เล็กๆ น้อยๆ หั่นแหละ
แม่น ใครก็อยู่ซื่อๆ
แม่น
เอาสิรอไปขายของกะมันบ่มีบุญช่วงนี้
แม่น
บุญก็
บุญก็อยู่ไกลไกลไกลพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่แคมป์มันสะหวันนะเขตผู้ แต่ว่าไกลเกิน ไกลเกินเฮาก็บ่ได้ไปเนาะ แถมก็ลมหนาว หนาว หนาว หนาวเลียโล
ดอกดำๆ นี่แซ่บได้แกง
เพิ่นคุยกับอันแม่น้องตาลเนาะ เอามาเทอีกเฮ้ยตัวนี้นะ ถุงนี่ เออ เขาเจ้าใส่ถุงใหญ่มาเลยเนาะ
ใส่ถุง 5 โล เขาเจ้าก็ใส่ถุง 5 โล 5 โลมาเลยนะ เบิ่งแน่นี่ดอกเห็ดเฮ้ย
ดอกเห็ดน่ะงาม
แกงแซ่บ งามเด้อนี่เด้อ
เห็ดบ่เห็ดดอกดำนี่งามกว่าดอกขาว เอิ้นแซ่บกว่าดอกขาวเด้อเฮ้ย
แซ่บเด้อนี่
โอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดอันเสี่ยวของแม่น้องตาลนั่นแหละเนาะ เพิ่นมาส่ง
พอดีนะส่ำนี่นะ พอดีกินนะ
แม่น พอดีเลยส่ำ
เราเก็บคู่มื้อก็มันบ่บานแฮงก็แซ่บ
คันให้ป้าให้บานแฮงบ่มีผู้ใดอยากซื้อได้
แม่น
ส่ำนี่พอดีเลยนี่ จูนโพนพี่น้องเอ้ย
จูมเนาะ
แม่น จูมกว่านี้แฮงก็ดี อันนี้คือเห็ดนางฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดนางฟ้านางลม
เห็ดนางฟ้าเนาะ <clears throat> แม่แก้มบุ๋มกำลังใส่
ใส่ถุงสิไปเลาะ
ถุงสิไปเลาะขายพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ว่าสิไปจากบ้าน
บ่ฮู้ว่าสิไปจากบ้าน เพราะว่าบ่อนปลูกเห็ดก็หลายเนาะ แถมก็เขาเจ้าขายตะลุงตลาดก็มีเบิด
ก็ลงตลาด
อันนี้ยังว่าไปเลาะขายตามบ้านคน เฮาก็สั่งกิโลข้างแน่เนาะ
ถุงละโล เต็มโลเลย
ถุงละโลละโลพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นไอพี่น้อง
อืม
มาแล้วก็เมื่อเฮือนเมื่อวานนี่เนาะเมื่อเฮือนแล้วก็มาต่ออีก เพราะว่าไปเวียกเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเลยก็ช่วยจังหน่อยเฮาก็เมื่ออีกนี่
จักหน่อยสิว่าเห็นแต่เฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มแท้สิว่าเนาะ คือเฮามาแต่เวียกพี่น้อง
<laughs> ไปเวียกเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยไปแต่เช้าพุ่นหนาวหนาวขับรถจนแบบ จนจังเลยแบบว่าจนมึนเบิดมือนี่เนาะ ลมอะไรเนาะลมลมขนาดว่าขี่สองคนรถยังแบบอยากปิวนะพี่น้องแบบวุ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 บมา
ลมแห้ง อืม
ลมอะไรรอบ้านโพนเฮ้ยบุญบ้านโพนสิฮอดเลยเด้อพี่น้อง
วันที่สาม
บ้านโพนพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย
วันที่สามนี่ก็แม่นเงินก็ยังหาบ่ได้พี่น้องเอ้ยบุญก็ต่อต่อเรื่อยๆ ป้าคันบุญบ้านโพนเฮ้ยคนขายนั่นมาลงเลยเดี๋ยวนี้นั่น
แม่น แล้วว่าคนมาลัดอันติดดอกไม้ยังอ่ะมาลัดอันติดป้ายรถติดดอกไม้นั่นก็มาลงแล้ว
แม่น แต่ว่าเขาไม้แหละบ่จักหมองขายของกันเนาะ
โอ้ยเขาไม้ตั้งแต่เดือน2 เดือนที่แล้วพุ่น
เออ
เขาไม้ไว้ก่อนเลย
ยังบ่มีทุน เพิ่นว่าคันไปเอาเฮ็ดไปขายนำเด้อว่าซั่น
แม่น
เออ
เส้นไว้บ่มาจ่ายทีหลังบ่
เส้นเฮ็ดไว้
อืม แม่น้องตาลว่าบ่ยากเดี๋ยวเราคุยให้ว่าซั่น
เดี๋ยวคุยให้ว่าซั่นเสี่ยวเพิ่นพี่น้องเสี่ยวแต่เขาเรียนนำกัน
อืม
เพิ่นว่า หักผู้ชายเสี่ยวเพิ่นน่ะ
อืม อืม
อิ๊ว เสี่ยวทั้งนี้น่ะผู้หญิงแต่ว่าเสี่ยวเพิ่นน่ะผู้ชาย สิเป็นหยังเอ้ยเสี่ยวเนาะ
อืม อืมผู้อ้วนๆนะบ่เสี่ยวน่ะผู้มาส่งนี่
แม่น เอ้ย
เออ
ลาเมียบรรจารย์มาซะต้น
อืม
ทั้งแม่นแล้วจังหวะหมอทั้งปักสองไปทางนั้นน่ะ
คงบรรณาจารย์แล้วก็อันอุดมไซอุดมไซก็ออกนาคำนนเลย
อืมเรามันไก่แล้วค่ะ
อืม
เรามีแต่ไปส่งเฮ็ดทั้งนั้น
แม่น อันนี้คือเพิ่นสิไปขายถุงหนึ่ง เป็นเงินกีบอยู่เท่าไรเฮ้ย25บ่
45 บาท
45 บาทเนาะ
เป็นเงินบาทก็ 45
อันเป็นเงินบาทอยู่ 45 บาทพี่น้องเอ้ยเป็นเงินกีบอยู่25,000กีบเนาะ
แม่น
อืมถุงหนึ่ง45ถุงหนึ่ง50 บาท
เออสองหนึ่ง50เนาะ
แม่นถุงหนึ่ง50 บาท รับเขาเจ้ามาอยู่อัน30เนาะ ก็เพื่อต่อเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ปานนั้นดอก
แม่น
เออก็เอิ้นไปซื่อๆเผื่อเขาเจ้าต่อก็ลดให้บ่แม่นสิกินข้าวคำเดียวเนาะ
อืม ส่วนหลายก็ไป
ส่วนมากเขาเจ้าขายถุงหนึ่งอันนั้นแหละพี่น้อง
แม่น
30,000กีบอยู่แถวตลาดนะแต่นี่เพิ่นขายถุงหนึ่ง25ลดกับเขาเจ้าอยู่5,000กีบ เว้าแล้วก็กล้องก็ไปอีกทางหนึ่ง <laughs> อันนี้คือบางตู้เนาะเครื่องเสียงน้องกิกกี้เพิ่น ของพ่อเพิ่น
แสนปลาย
ไปเติมน้ำมันเออเติมน้ำมันให้เลยเด้มื้อเช้านะ
เติมน้ำมันให้อ้ำแล้ว
<laughs>
เบิดไปแล้วกำไรเฮ็ด
หาเงินแล้วต้องหยุดไปเนาะ คือว่าแล้วไปทางใดก็ต้องน้ำมันคือว่าแหละเนาะ ไปขายเฮ็ดหยังน้ำมันบ่
ไปนี่ ไปนี่ก็เติมอีกแล้วนี่
อืม
น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ยทุกอย่างมีแต่แนวแพงๆ
ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ขึ้นคือกันแพงคือกันนั่นแหละ แพงทุกทางเนาะเศรษฐกิจคุมื้อนี้ก็บ่ค่อยดีปานใด หาเงินหาคำก็ยากยาก เฮ้ยตุบ่ให้พ่อนางแก้มบุ๋ม ตึกปลานิลไปขายต่ออีก
บ่ได้บอกเนาะ
เออ
บ่ได้สั่งว่ะไปนั่งตลาด
แม่น บ่แบบว่าคันได้หลายนะเอาไปส่งแบบ ร้านเขาเจ้าขายอยู่แถวอันปากซองก็ได้เฮ้ย
บ่
เออหรือว่าเอาไปขายเองก็ได้
ขายเองก็ได้
อืม ไปขายเองก็ได้ดีกว่าอยู่ดอก
ยันบ่ลงน้ำ ยันบ่ลงน้ำลงในที่นา
หนาวแม่นหนาวเรียรอ ขนาดเบิ่งดูพี่น้องเสียงลมนะ
โตนเข้ามา
ตกใจเมื่อคืนนี่คิดว่าหลังกะสีเฮือนสิไป
โตนเข้ามาถึง
ป้าหนักกว่าฮอดลมมัน หน้าฝนในยามเดือน6อีกนะเฮ้ย
อ้าว
ลมมาเรียรอ นี่คือติดกิโลเห็ดถุงสิไปขายเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องเจ็บท้องหน่อย เออ
ไปว่าเนี่ยไปขายกับกิกกี้บ่
แม่น
อืม งามอหลีเห็ดน่ะ มีแต่ดอกงามๆ
ท่านค่ะ ก็หาใส่ได้เนาะ
แต่เก่าตอนเจ้าเฮ็ดขายตอนนั้นน่ะ หลายปี
เต็มถุงอันนี้จนเต็มปาก โล 2 ขีด 2 ขีด ตอนเฮ็ดขาย
แม่น
10,000 กีบ
ตะกี้น่ะโลบ่แพงเนาะ
แม่น ปีหน้าเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มสิแก้มือ
เฮ็ดตั้งแต่ 11 เออ เดือน 11 โลด
สิเฮ็ด สิเฮ็ด ปีหน้าอยู่บ่ได้
เออ เฮ็ดให้แน่ เต็งก็สิเอาไปขายคือกัน
บ่ได้อยู่นะ ปีสิมานี่สิเฮ็ดได้
ไปขายนำกันเฮ้ย ติดซาเล้ง
เฮ็ด เฮ็ดขายก็เฮ้ย
ปีนี้เห็ดแพงจักแล ที่เฮาเฮ็ดว่าเห็ดลงอะเด้ซะ
โอ้ย มันขึ้นคือเก่า ยัง
คู่มื้อนี่ยังก็เนาะ ขึ้นเนาะ อันละ 5 ละ 10 เนี่ยยังอยากหายากพี่น้องเอ้ย ให้ได้ 10 ปลายขึ้นไปโลด ได้หลายถุงเติบนะ มีแต่ดอกงามๆ เห็ดก็ได้ เอ้ย ตะวัน เห็นยังตะวัน หืม ได้ยินข่าวว่าน้องต้านไปเฮ็ดแข้วบ่ ป้าโทรมาบ่จื้อรถแล้ว เอฟซีเอ้ย น้องต้านไปเฮ็ดแข้ว ไปเสริมหล่อมา บาดนี้แล้วฟันเท้าสิบ่เยินเนาะ ตะกี้เฮาบ่กล้าเฮายิ้ม <laughs> อยากอายแข้ว แข้วหัก
เฒ่าก็สิบ่คือเก่าได้ เฒ่าก็สิเพ้อ
ใหญ่มาบาดนี้เป็นผู้บ่าวเวิ้งๆ แล้วจักว่าเอาเมียมานำบ่จักบาดนี้ ไปเฮ็ดแข้วน้องต้านไปดัดฟันพี่น้องเอ้ย แบบว่าฟันเพิ่นหัก เพิ่นไปทำงานนำแม่เพิ่นแหละ ฟันหัก ฟันหักแล้วก็ฟันเพิ่นก็อยากเยินเนาะ เพิ่นก็เลยแบบ ตะกี้นะอายๆ หั้นนะพี่น้อง เวลาเข้ากล้องเขายังก็อาย บาดนี้ไปเสริมหล่อเลยได้อพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดแข้วใหม่แล้วว่ะ
เต็มบ่าวเบิ่งๆ แล้วมา
เป็นบ่าวเบิ่มๆ แล้วบาดนี้ บ่ยอมโทรมาหาอีกได้อพี่น้องเอ้ย พัดเฒ่าไปเฒ่าบ่ได้โทรมาหา ถามอยู่ดอก ถามข่าวนำแม่เพิ่นน่ะ บัดเฮาว่างเฮาก็โทรไปอยู่ แต่ว่าเธอบ่โทรมาอีกได้ เธอก็ได้ <laughs> แม้แต่แม่เพิ่น เพิ่นยังบ่ค่อยโทรพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยโทรหาไผดอก
ตามสไตล์
ตามสไตล์ ตามสไตล์วัยรุ่น
ตามสไตล์วัยรุ่น วัยรุ่นเมื่ออยากโทรก็โทรได้นี่นะ
เนาะ ได้หลายถุงพี่น้องเอ้ย ไปเลาะขาย
ไปกันอยู่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
เอาเลยเด้อพี่น้อง ผู้ของขายเฮาก็เอาเข้ามาเต็มทางในเฮือนพุ่นเนาะ เอาเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อจ้าเด้อ สบายดีพี่น้อง
จักหน่อยก็ขายหมากกะโพดกิกกี้ต่อได้นี่นะ
เออ กิกกี้
เตรียมหมากกะโพดนางกำลังเป็นผักพี่น้องเอ้ย